สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้สาวสกลบ่มีอีหยังหลาย ฝนตกพี่น้อง ฝนตกมาล้างหิมะไปเบิดแล้วจ้า ก็เลยบ่ได้ไปทางไหน มื้อนี้ไปซื้อกับข้าว อยู่ในห้างก็ถ่ายทำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็เคารพห้างเพิ่นเนาะ มันก็บ่แม่นว่าสิได้ถ่ายแบบให้เบิ่งได้เนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อาจจะถ่ายได้อยู่ แต่ว่าหั้นบ่กล้าถ่ายหลายเนาะจ้า ก็เลยบ่ได้ถ่ายเลย ก็เลย <coughs> มาเบิ่งว่าได้อีหยังมาแหน่ พารีวิว มะเขือเทศจ้า ได้มะเขือเทศลูกใหญ่ ได้มะเขือเทศ ก็ได้ส้ม ส้มเขียวหวานจ้า ส้มเขียวหวานมาโลหนึ่ง จะไปถวายพระให้พี่น้อง <coughs> จะเป็นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลสีเขียวจ้า ได้มาหลายเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นมันฝรั่ง มันฝรั่ง <coughs> กับมันฝรั่งอีกถุงหนึ่งจ้า มะม่วง พี่น้องฮู้บ่มะม่วงหน่วยเท่าใด ลูกละ 12 โครนนะจ้ามะม่วง ลูกละ 12 โครนจ้า หน้าหนาวพอกินได้ แต่ว่าหน้าร้อนลูกละ 22 ถึง 25 โครนนะจ้า นี่ถ้าหน้าร้อนพี่น้อง หน้าหนาวพอซื้อได้กินอยู่พี่น้อง บ่แพงปานใด ซื้อมาสามลูกจ้า แล้วก็ขนมปัง สลัดแก้ว สลัดของพ่อใหญ่เอามาใส่ขนม เพิ่นเอามาใส่ขนม เพิ่นกินกับขนมปังตอนเวลาเฮาไปป่าเนาะพี่น้อง ก็ลูกแพร์จ้า ไข่ให้พี่น้องเบิ่งไปเนาะ ไข่ กินไข่เปลืองเปลืองพี่น้อง กินไข่ดีดีนี่นะ หอมแดงจ้ะ แล้วก็พริกหวานสองลูก ผักมันถูกพี่น้องก็เลยซื้อมาสองอัน อันละ 10 โครนจ้ะ ถูกอยู่ เซเลอรี่ ขึ้นฉ่ายหน่อยฝรั่ง เฮ็ดกับข้าวมื้อแลงจ้ะ ได้นี่มาหัวหนึ่ง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง น้ำยาบ้วนปากมาสอง เป็นหมู หมูก็ ซื้อนมมาสอง ไส้กรอกใหญ่ แล้วก็หมูสามชั้นเป็นแบบอบเกลือได้พี่น้อง เขาเจ้าใส่เกลือมาแล้วเด้อจ้ะนี่ มันถูกก็เลยซื้อมาอันละ 29 โครน 30 อันละ ตีเป็น 30 โครนเลยจ้ะนี่ ซื้อมาไว้ หมูได้สอง มันถูกเนาะพี่น้อง ช่วงมันลดราคา ก็ฟ้าวซื้อมา มาตุนไว้ หั่นใส่ช่องฟรีซไว้ หั่นใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ นี่ก็ได้สอง อันนี้ได้หนึ่ง เนื้อ นี่แหละพี่น้อง บ่มีหยังหลายมื้อนี้ มารีวิวอาหาร <laughs> รีวิวอาหาร เพราะว่าอากาศมันเนาะ เอาอากาศข้างนอกให้พี่น้องเบิ่งกันนะ <coughs> นี่ละจ้า อากาศข้างนอกพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกทั้งวันเลย ฝนตกมาล้างหิมะไปเบิดแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าเห็นว่าวันอาทิตย์ก็ว่าจะตกมาอีกอยู่จ้ะ พ่อใหญ่ว่า มื้อนี้ก็ลม ทั้งลมทั้งฝน ลม ไปแล้วหิมะ โอ้ย บ่มีหิมะก็มืดเด้พี่น้อง นี่ขนาดแค่บ่ายโมงเด้จ้ะนี่ <coughs> ต้นแอปเปิลของเฮา หิมะก็ไปเบิดแล้ว รถหลายบ่แม่นรถเจ้าของเด้อนี่พี่น้อง <laughs> รถคนอื่น รถไอ้ผู้เขาเจ้าเช่าเฮ็ดออฟฟิศทางใต้เนาะ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง บ่มีอิหยังมื้อนี้ บ่มีอิหยังมากมาย สาวสกลก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ เข้ามากดติดตามให้สาวสกล เพื่อนใหม่สาวสกลไปหาในฮอดก็ขอโทษขออภัยในเด้อจ้าเด้อ ทั้งเพื่อนเก่าทั้งใหม่ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่น่ะจ้า สาวสกลอาจจะไปช้าแหน่เด้อพี่น้อง จั่งใดก็ท่าสาวสกลนี่เด้อจ้า เดี๋ยว